สวัสดีครับกีตาร์ห้าทุ่มวันนี้มากับกีตาร์นี่ครับ Mclorence LP100F นะครับ 100F มันเป็น ทรง Les Paul สี flame maple เพราะ 100F คือเห็นไหมครับ ถ้าดูอย่างนี้จะเห็นเป็นสีดำลาย flame นะครับ2 volume 2โทน2 pickup humbucker แล้วก็สวิตช์3ทาง 1 ตัว ตามสไตล์ Gibson ลูกบิดธรรมดาไม่ได้ล็อกสายนะครับ body น้ำหนักดีเลย เดี๋ยวเราลองเสียงกันดูดีกว่าครับ เสียง clean นะครับ ตัว neck นะครับ ตัวผสมนะครับ ตัว bridge นะครับ จะดูเป็นเสียงแตกมันแล้วนะครับ เสียงแตกตัว neck นะครับ ตัว neck กับตัว bridge ผสมกันนะ ครับตัว bridge นะครับ เนี่ยครับก็คือ Mclorence นะครับ LP100F ตัวนี้เสียงก็ค่อนข้างหนาหนักออกทาง dark ดุนะใครที่อยากได้ clean สายเด้ง clean สายเด้งก็คงต้องไปตัวอื่นแหละตัวนี้ไม่น่าจะเหมาะสำหรับมือใหม่หรือมือกลางๆนะครับขึ้นเวทีอะไรได้หมดแหละ เพราะคอคือโอเคนะเล่นดี มี binding สวยงามนะครับ ใครสนใจดูรีวิวกีตาร์สวยๆอย่างนี้ก็ นะครับติดตามกีตาร์ห้าทุ่มใน Facebook และก็ YouTube นะฮะกด Subscribe ให้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวครบหลายๆครบสัก10,000 คนเดี๋ยวจะแจกกีตาร์ฟรีแล้วเดี๋ยวมีกีตาร์รอรีวิวอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยววันหลังมาตามคุยกันใหม่ นะครับช่องทางสื่อสารก็ส่งเข้ามาใน inbox ของทั้ง Facebook และ YouTube ได้เลยนะครับแนะนำอะไรติชมอยากดูอะไรบอกได้เลย วันนี้ไปก่อนนะครับเล่นกีตาร์ให้มีความสุขทุกคนสวัสดีครับ